สวัสดีครับผมอาจารย์พัฒน์มีเรื่องมาอัปเดตกันเยอะเลยนะครับ อย่างแรกก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากแผ่นดินไหวนะครับ ยังไหวกันอยู่เลยตอนนี้ ซึ่งคอนโดผมเองก็โดนเหมือนกัน ของด้านหลังก็เพิ่งขนมานะครับ คอนโดก็คงจะไปอยู่บางครั้งอยู่บ้านเป็นหลัก แต่ก็ ไปสอนปกติแหละครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมทำนั้นก็จะมี คลาสร่วมกันระหว่าง ICT ศิลปากรกับ TK Park ที่ Central World นะครับ ก็จะสอน หลายวัยเลยทั้งน้องๆ แล้วก็พี่ๆด้วยในการสร้างสรรค์ art toy ตั้งแต่การใช้งาน Procreate จนถึงการปั้นใน Nomad เลยแล้วก็เทคนิคอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้องกันครับ ในคลาสนี้ผมก็ยังสอนต่อเนื่องอยู่นะครับ กับครูพลอยแล้วก็น้องเต้น้องมุกกี้จาก ICT ศิลปากร เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่าผลงานน้องๆจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ด้วยความร่วมมือของ ICT ศิลปากรกับ TK Park ก็ต้องขอบคุณทาง TK Park มากเลย แล้วก็ขอบคุณทางคณาจารย์ของคณะที่ส่งทีมของผมไปช่วยสอนน้องๆนะครับ คลาสนี้มีความพิเศษก็คือ น้องที่มาเรียนมีทั้งวัยเด็ก วัยรุ่น แล้วก็วัยที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ3เจนมารวมกันผมเห็นหลาย ๆ อย่างที่ดี แล้วก็ทุกคนได้แลกเปลี่ยนกัน เรียนต่อเนื่องกันเหลืออีก2ครั้ง เดี๋ยวเจอกันต่อครับ ถัดมาก็จะเป็นคอร์ส 3D Intensive ที่จะเปิดที่ ICT ศิลปากร Impact เมืองทองธานีครับ ซึ่งตึกคณะของเราหลังจากแผ่นดินไหวไปก็ได้รับการตรวจสอบจาก ทีมวิศวกรมืออาชีพของทางมหาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอดภัยดีเพราะว่าตึกคณะตรงนั้นเป็นโครงสร้างเหล็ก เป็นหลักก็จะแข็งแรงมีความยืดหยุ่นครับ เรียนกันได้ปกติเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งเคยพาไปดูแล้วแต่ไปอัปเดตกันสักหน่อยนะครับ เนื้อหาหลักของคลิปนี้ก็จะเป็นคอร์ส 3D Intensive นั่นแหละครับ เป็นคอร์สที่จะให้น้องๆเรียนรู้โปรแกรมหลักถึง 3 โปรแกรม Maya ZBrush และก็ Blender ตั้งเป้าไว้ว่าคอร์สนี้เนี่ยจะทำให้น้องกลุ่มนี้ จำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้ว จะกลายไปเป็นคนที่จะเข้าไปเพื่อสอนเพื่อนๆ เขาจะรู้ทั้ง Maya ZBrush แล้วก็ Blender ด้วย ซึ่งเป็น 3 โปรแกรมที่สำคัญในวงการ 3D และคอร์สนี้จะเข้มข้นเป็นพิเศษนะครับ มีปีละ 1 ครั้งเท่านั้น คอร์สปลายปีก็จะเป็นการรวบรวมพอร์ต ไม่ได้เข้มข้นเท่า 3D Intensive ตัวนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโฟกัสกับคอร์ส 3D Intensive นี้ได้อย่างเต็มที่ ในเทอมที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเข้าไปสอนนักศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะมัณฑนศิลป์ครับ ซึ่งผลงานน้องๆ บางส่วนก็จะเป็น อย่างภาพที่เราได้เห็นตรงนี้ น้องๆ ตั้งใจเรียนกันมากเลย การที่ผมได้ไปสอนถึง 2 คณะวิชา มัณฑนศิลป์และ ICT นั้นทำให้มุมมองของผมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ย กว้างมากขึ้นนะครับ และน้องๆทั้งสองกลุ่มก็จะมาเชื่อม connection กันได้ในอนาคตแน่ๆ แต่ละคณะมีจุดเด่นที่ต่างกัน แต่ก็มีความขยันที่ไม่แพ้กันเลยครับ มาดูผลงานของน้องๆ ICT กันบ้างนะครับ สังกัดหลักของผมเอง แล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบในวิชานี้ หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้เอาความรู้ไปใช้งานกันต่อได้ ปี 2 ที่ได้เรียนกันไปวิชาการจัดแสง แต่เราก็เน้นพื้นฐาน 3D ด้วยจะต้องปั้นโมเดลเอง และ portfolio ที่ดีก็จะเกิดขึ้นจากการที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจและช่วยกันทำนะครับ อย่างภาพที่ได้เห็นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของน้องๆที่เป็นงานเดี่ยวด้วยครับ ช่วยกันทำออกมา มี concept เขียนเนื้อเรื่องมี character ด้วย ซึ่งงานพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปดูแบบละเอียดกันอีกทีนึง ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สร้างโดยนักศึกษาคนไหน แล้วน้องๆมีแนวคิดแบบไหน แล้วพี่ๆในวงการจะให้ความเห็นยังไง ก็ไม่เจอกันนานขนาดนี้นะครับ ผมก็ไปโฟกัสกับการสอนแล้วก็ติดตามไล่ตามเทคโนโลยีต่างๆอยู่ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตามครับ เพราะว่ามันช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้ การสอนเองก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ การใช้ชีวิตและเทคโนโลยี ก็เรียนรู้มัน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ในปีนี้ ซึ่งใกล้จะครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนชีวิตไป เนื่องจากแผ่นดินไหวนั่นเอง ก็เลยต้องตัดสินใจแบบนั้นครับ ถัดไปก็จะเป็นพี่บีปามแล้วก็สกิล51 แล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆ ที่ผมนั้นก็ได้เชิญมาสอนที่คณะด้วย connection ของเราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็จะพยายามมีกิจกรรมกัน ตามความเหมาะสมในแต่ละฤดูกาลอาจารย์ทุกท่านที่ผมได้รู้จักนั้นเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีจิตวิญญาณของครูอย่างแท้จริง ก็ต้องขอบคุณมากเลยทุกคนทุกท่านที่ช่วยกันเพื่อน้องๆรุ่นใหม่ของเราครับ ที่แชร์ล่าสุดก็คือ ICT ศิลปากรเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีงานเด็กดีด้วยนะครับ ไปดูกันได้สำหรับน้องๆชั้นมัธยม ก็จะเป็น TCAS Fair น่าจะสำหรับน้องๆม 3 4 5 เหมาะเลย เพราะว่า ม 6 ด้วยม 6 ด้วย 3 4 5 6 ได้ครบหมดเลยนะครับ ก็จะมีอาจารย์ไปมีพี่ๆของเราไปสอบถามกันได้เลยในงานนี้นะครับ ก็จะมีบูธอยู่ที่เลข 27 ICT ศิลปากร ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยก็จะเป็น 51ถึง60 มาดูที่คอร์ส 3D Intensive กันนะครับ โดย ICT ศิลปากรเรียนที่เมืองทองธานี มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ตึกคณะของเรานี่เอง และก็จะมี 4 คนที่จะเป็นอาจารย์นะครับ ตัวผมเองอาจารย์พัฒน์ก็จะช่วยดูภาพรวมให้ พี่ไอซ์พี่เต้ พี่แมน ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการนะครับ เชี่ยวชาญในการทำงาน มีประสบการณ์ที่มากประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ในการสอนแล้วด้วยทุกคนเลย Maya ZBrush Blender เป็นสิ่งที่เราจะเน้น เพราะว่า 3 โปรแกรมนี้จะถูกใช้ไปอีกนานในอุตสาหกรรมต่างๆครับ ไม่ใช่เฉพาะวงการ 3D ภาพยนตร์ เกม แอนิเมชันเท่านั้น แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มลามไปในวงการอื่นด้วย วงการยานยนต์ วงการสถาปนิกการสร้างบ้าน วงการผลิตต่างๆ ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในการทำงาน 3D สร้างโมเดลได้ ปรับแต่งโมเดลได้ สามารถจะรู้การเขียนโค้ดเบื้องต้นได้บ้าง เราก็จะเป็นคนทำงานที่เป็นคนยุคใหม่ จบไปก็จะมีงานทำที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่อยากให้มองว่าเราจะเข้าไปทำงานในสาย 3D Animation เท่านั้น แต่ถ้าเรารู้ 3D เราสามารถต่อยอดไปสู่ส่วนอื่นได้เยอะเลย สำหรับในคอร์สนี้นะครับ การเรียนของน้องๆเนี่ยก็จะ ไม่ได้จำกัดกรอบว่าผลงานสุดท้ายแต่ละคนจะสร้างสรรค์ออกมาเป็นอะไร อันนี้เป็นโจทย์แบบเปิด ซึ่งการเรียนจะมีถึง 6 ครั้ง ในครั้งที่ 1 2 3 จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ครั้งที่ 3 เนี่ยผมจะประเมินกับอาจารย์ แล้วก็ตัวน้องๆเอง ว่าแต่ละคนจะทำโปรเจกต์ไหน เพื่อจบเป็นงาน final และใช้โปรแกรมอะไร ซึ่งเราจะใช้รวมกัน 3 โปรแกรมครับ พี่ไอซ์ ICT รุ่น 14 ก็ต้องขอบคุณพี่ไอซ์มากเลย เทอมที่แล้วได้ไปสอนที่ ICT เพชรบุรีด้วย น้องๆปี 1 นะครับ เป็นวิชาพื้นฐาน พี่เต้ก็ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับน้องๆ หลายๆ คนที่ติดตาม DMTC ICT ศิลปากรมาโดยตลอด แล้วก็มาลงเรียนกันนะครับ ก็จะได้เจอพี่เต้กันไป คุ้นหน้าคุ้นตากันไปแล้ว พี่เต้ก็ทำงานได้หลากหลายเหมือนกัน อยู่ในแวดวง 3D ทำได้ทั้งงานภาพนิ่ง งานแอนิเมชัน 3D 2D ได้หมดเลย แล้วก็มีพื้นฐานการออกแบบที่ดีมาก พี่แมนโลดแล่นในวงการไป เรียกว่ารอบเลย ภาพยนตร์แอนิเมชันวงการการผลิต วงการที่ใช้ 3D ก็รอบด้านเลย น้องๆทุกคนจะได้เรียนรู้ การ เอาชีวิตรอดในสายงานนี้ว่าเราสามารถจะทำงานตรงไหนได้บ้าง อะไรที่ไม่ใช่งาน 3D แต่มันเกี่ยวข้องแล้วเราทำได้ มีอะไรบ้าง พี่แมนก็จะแนะนำได้ดีมากๆนะครับ ครั้งที่ 6 นั้นก็จะมีให้ทุกคนได้ present กันด้วย เพื่อจะดูว่าน้องๆแต่ละคนทำงานออกมาเป็นยังไง จากการเรียน 6 ครั้งที่ผ่านมา ผลเป็นยังไงบ้าง เราจะไปต่อยอดยังไง ก็จะให้อาจารย์ช่วยแนะนำได้ครับ 3D Intensive at ICT ศิลปากรนั้นเหมาะกับใครก็ต้องบอกว่าเหมาะกับน้องๆชั้นมัธยม 4 5 6 เป็นพิเศษนะครับ เราทำ 2D ได้แล้ว 3D ได้ด้วยก็จะยิ่งครบเลย ปัจจุบันนั้น 3D มันไม่ได้เป็นสาขาวิชาที่เฉพาะเจาะจงแล้วนะครับสำหรับความคิดของผมเอง เพราะว่ามันจะกลายเป็นวิชาพื้นฐาน เราวาดได้อยู่แล้ว ถ้าเราปั้น 3D ได้ทำโปรแกรม 3D ได้ด้วย ก็จะยิ่งดีเลย